สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Poompayah T.Kpop หลังจากสาว Babymonster ได้ปล่อย MV ซิงเกิลเพลง Stuck in the Middle ออกมา ก็สร้างกระแสเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก กับเพลงแนวบัลลาด โชว์เสียงร้องอันไพเราะแปลงโฉมเป็นเจ้าหญิงแสนสวย ที่เรียกว่าเกินความคาดหมายอย่างมากค่ะ จากนั้นก็ปล่อยคลิปวิดีโอเพลง Stuck in the Middle Special Stage ทุ่มทุนทำฉากแสงสีเสียงอลังการ ยิ่งใหญ่กว่า stage ของรายการต่างๆ stage ของ YG ที่เดียวก็เอาอยู่ค่ะ และ stage นี้น้องๆเบมอนร้องสดกันทุกคนจ้า ศิลปิน idol เก่งไม่เก่ง ตัวจริงของจริงแค่ไหน ก็วัดกันที่ร้องสดแสดงสดกันนี้แหละค่ะ วันนี้แอดก็เลยจะพามาส่องความคิดเห็นจากทั่วโลก ที่มีให้กับ Performance Special Stage ของสาวๆเบมอน ที่ทางช่องของเราได้คัดสรรมาให้รับฟังกัน มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่มีโดยรวมให้กับ YG และน้องๆทุกคนก่อน แล้วเดี๋ยวแอดจะไล่เรียงคอมเมนต์ที่มีให้กับน้องๆสมาชิกเบมอนแต่ละคนค่ะ มาเริ่มที่ความคิดเห็นแรกกันก่อนเลยค่ะ นักร้องที่สวยที่สุด พร้อมนักร้องที่มีทักษะสูงของ K-pop พวกเขาทุกคนร้องเพลงได้ดีจริงๆ ว้าว ร้องสดจะดีกว่าเวอร์ชั่น audio ขนาดนี้ได้ยังไง หยุดฟังไม่ได้เลย โอ้พระเจ้า ฉันชอบเพลงนี้มาก เพลงนี้เป็นเพลงโปรดของฉัน YG Entertainment เสียงร้องของ Babymonster อยู่ในอีกระดับหนึ่ง คุณมีเสียงนางฟ้า และฉันชอบเพลงนี้มาก ฉันชอบ Babymonster มาก เป็นเรื่องดีที่พวกเขาใส่อารมณ์ขณะแสดงบนเวที ฉันรักเพลงนี้จริงๆ เสียงร้องของพวกเขาสุดยอดมาก เก่งกันทุกคน ร้องเพลงได้เสียงมีเอกลักษณ์ประสานกัน ส่วนแรปติดหูจริงๆ ฉันรักเพลงนี้จริงๆ YG มั่นใจจริงๆ ที่จะให้ Babymonster เปิดตัวเพลงภาษาอังกฤษ และ YG ไม่เคยตัดสินใจผิดพลาด Babymonster ทำได้แล้ว ไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไร คุณไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า Babymonster นั้นพิเศษ คุณไม่สามารถปฏิเสธความสามารถของพวกเขา และคุณไม่สามารถปฏิเสธได้อย่างแน่นอนว่า พวกเขาจะเป็นแง่มุมที่ทรงคุณค่าอย่างยิ่งต่อชุมชน K-pop เสียงของเขาดีมากโอ้พระเจ้า นี่แหละนิยามของพรสวรรค์ล้วนๆ เพลงนี้ถือเป็นเพลงที่สื่อถึงอารมณ์ และเป็นการยากที่จะร้องให้สมบูรณ์แบบ Baby Monster Girl เป็นศิลปินที่ยอดเยี่ยม ฉันสนับสนุนคุณเสมอ หนึ่งในเพลงที่สวยที่สุดในปีนี้ สะเทือนอารมณ์อย่างไม่น่าเชื่อ ความสามารถของสาวๆฉายแววสดใสใน เอ็ม วี นี้ ว้าวจริงๆ ฉันอธิบายไม่ถูกเลย พวกเขาร้องได้สมบูรณ์แบบ และทุกอย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ พวกเขาเป็นทั้งเสียงร้องและแรปเปอร์ที่น่าทึ่ง และเพลงนี้ก็สวยมากฉันรักสมาชิกทุกคน จริงๆ ฉันพูดไม่ออกไลฟ์นี้สมบูรณ์แบบ มันบ้ามากที่วงเดบิวต์สามารถร้องเพลง และประสานกันแบบนี้ได้ ฉันเชื่อว่าอุตสาหกรรม K-pop มีอนาคตที่ดีจริงๆ สาวๆ เหล่านี้อยู่อีกระดับหนึ่ง ภูมิใจในตัวพวกคุณทุกคนมาก ทำได้ดีมาก ภูมิใจมาก เยี่ยมมาก ร้องสดกับ เอ็ม วี คือเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมาก YG คือ YG ศิลปินและ stage มีคุณภาพไม่ลดลง ไม่ส่งไปรายการเพราะเดี๋ยวป๋าหยางทำให้เอง กล้องดี stage ดีสมหน้าตา ไมค์วงสวยมากคิดว่าสีวงคือสีส้มแน่นอน มาทัวร์คอนเลยนะคะ จะรอและไปแน่นอน ภูมิใจในตัวเด็กๆทุกคน น้ำตาจะไหล แต่ต้องห้ามใจไว้ก่อน เพราะเสียงน้องๆ เพราะมาก จนมีความสุขอกจะแตก ทีนี้มาฟังความคิดเห็นที่มีให้กับสมาชิก Baby Monster ทีละคนค่ะ ขอเริ่มจากน้อง RAMI ซึ่งครั้งนี้ได้รับคำชมอย่างท่วมท้นค่ะ RAMI งดงามในเรื่องนี้เป็นพิเศษ ภาพลักษณ์และเสียงร้องของเธอ โดดเด่นมากในเวอร์ชั่นนี้ ว้าว RAMI ร้อง backing ad-lib harmony เป็นส่วนใหญ่ oh my god ฉันรักเธอมาก เหมือนเสียงของเธอมีเอกลักษณ์มาก และเธอก็ผสมผสานเข้ากับเสียงของทุกคนได้เป็นอย่างดี RAMI สมควรได้รับคำชื่นชมมากมาย เธอคือผู้ที่ทำเสียงประสานทั้งหมด เธอสมควรได้รับความชื่นชมจากเสียงร้องของเธอ การร้องเพลงของ RAMI เปรียบเสมือนสายลมอ่อนโยนในวันฤดูร้อนอันอบอุ่น ปลอบโยนและมีเสน่ห์แก่ทุกคนที่มีสิทธิ์ฟัง เสียงของเธอผสมผสานความอบอุ่น และพลังได้อย่างมีเอกลักษณ์ ถ่ายทอดผ่านท่วงทำนองได้อย่างสง่างามและแม่นยำ ในแต่ละโน้ต เธอวาดลวดลายแห่งอารมณ์ที่สดใส ดึงดูดผู้ชมและพาพวกเขาไปสู่โลกอีกโลกหนึ่ง เสียงร้องของ RAMI น่าทึ่งมาก ท่อนของ RAMI ก่อนท่อนคอรัสสุดท้ายฟังดูไพเราะมาก ฉันชอบเสียงของเธอมาก มีบางสิ่งที่พิเศษในเสียงของเธอ บางสิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจอยู่เสมอ RAMI เป็นคนที่มีเทคนิคการร้อง การใช้เสียงที่ดีมาก เธอเก่งมาก เสียงของ RAMI เป็นเสียงประสานทำให้เพลงเต็มสมบูรณ์แบบมากๆ จริงๆ นี่พิสูจน์ให้เห็นว่า RAMI เป็นนักร้องหลักอย่างไม่ต้องสงสัย เธอยังคงร้องได้ดีแม้ในระหว่างแสดงสด เธอมีความสามารถในการร้องเพลงอย่างแท้จริง เธอต้องการการยอมรับ มาต่อกันที่น้อง ASA ค่ะ ดีใจมากที่ ASA ได้ร้องเพลงที่นี่เพื่อโชว์ความสามารถของเธอ เธออยู่ในใจฉันตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ เพราะเธอมีความสามารถ เสียง ASA ติดหูมาก เสียงเธอติดอยู่ในหัว เสียงร้องโดนใจมาก ASA แสดงให้เห็นว่าเธอมีความสามารถหลากหลาย ASA แสดงให้เราเห็นว่าเธอมีพรสวรรค์ แรปเต้นและเป็นนักร้องเทพธิดาได้อย่างไร เธอทำให้ฉันทึ่งทุกครั้งจริงๆ ความรักจากตูนิเซีย อาสาเจ๋งมาก อาสาสร้างน้ำเสียงและความรู้สึกที่ไพเราะมาก คุณเชื่อไหมว่าเธอคือแรปเปอร์หลัก เธอคือ เอส ที่ขาดไม่ได้อย่างแท้จริง ท่อนของอาสา You are my everything ติดหนึบมาก อาสาเป็นคนที่เก่งรอบด้าน แรปได้อย่างดูเดือดและเป็นนักร้องที่ดีด้วย เสียงสวยของอาสาอยากเห็นร้องเต็มเพลงเลย คือดีมาก อาสาสวยจัง เสียงหวานของเธอเหมือนสวรรค์สำหรับหู เธอดีเลิศในเพลงนี้ เจ๋งสุดๆ มาต่อกันที่คอมเมนต์ที่มีให้กับน้อง RORA ค่ะ visual ของ RORA มันบ้าจริงๆ ปรบมือให้กับเสียงร้องเธอด้วย อารมณ์และเสียงของเธอช่างน่าฟังจริงๆ part ของ RORA ทำให้ฉันขนลุกตลอด ว้าว หน้าตาและเสียงของ RORA สุดยอดมาก RORA เก่งมาก เสียงของ RORA ทำให้ฉันพุ่งตรงสู่สวรรค์ ราวกับเด็กผู้หญิงที่ถูกเข้ารหัสจากนางฟ้า ตั้งแต่เสียงของเธอไปจนถึงภาพของเธอ สตูดิโอของ RORA และเสียงร้องสดคือทุกสิ่งทุกอย่าง RORA ที่ไม่เล่นเปียโนถือเป็นโอกาสที่พลาดไป เธอจะโดดเด่นกว่านี้อีกถ้าพวกเขาปล่อยให้เธอเล่น RORA สวยเกินไป รอโซโล่ของ RORA RORA น่าทึ่งมาก RORA visual ว้าว RORA สวยจัง เสียงเธอน่ารักมาก เสียงของ RORA ทำให้ฉันร้องไห้ 사랑해เบบี้มอนสเตอร์รักรัก เสียงหน้าตาและพรสวรรค์ของ RORA รัก เสียงร้องสตูดิโอและเสียงร้องของ RORA คือทุกสิ่งทุกอย่าง RORA เป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้าที่เข้ามาในหัวใจของฉัน เสียงของเธอเหมือนนางฟ้ากระซิบข้างหูฉันจริงๆเลย ได้โปรดพวกเราตั้งตารอท่อนร้องของ RORA มากกว่านี้นะ มาต่อกันที่น้อง CHIQITA มักเน่ของเบมอนค่ะ CHIQITA เสียงร้องหน้าตามีเสน่ห์มาก เสียง CHIQITA โอ้พระเจ้า โอ้ my god CHIQITA ภาพเสียงร้องและการแสดงบนเวที เป็นสิ่งที่ฉันอธิบายเป็นคำพูดไม่ได้ ฉันพูดไม่ออกจริงๆ CHIQITA เสียงที่สมบูรณ์แบบ การแสดงบนเวที การแสดงออกทางสีหน้าที่สมบูรณ์แบบ เธอมีพรสวรรค์อันเหลือเชื่อสำหรับทุกสิ่ง และทั้งหมดนี้ในวัย สิบสี่ ปี เสียงของ CHIQITA ไพเราะมาก เธอจะเป็นมืออาชีพขนาดนี้ได้ยังไงทั้งๆที่ยังเป็นเด็กอยู่ เสียงของ CHIQITA ไพเราะและเป็นผู้ใหญ่ และเธออายุ สิบสี่ ฉันร้องไห้ภูมิใจในตัวเธอ เสียงของ CHIQITA ยังติดอยู่ในหัวของฉันเสมอ CHIQITA มีเสน่ห์เป็นพิเศษ โทนเสียงน่าฟังดึงดูดมาก และการเต้นก็ดีด้วย บุคลิกก็ดีมากและให้ความรู้สึกเหมือนคนทั้งคนที่มีพลังสูง และเธออายุเพียง สิบห้า เท่านั้นมันน่าทึ่งจริงๆ CHIQITA สุดยอด เสียงของ CHIQITA แข็งแกร่งมากจริงๆ CHIQITA มีเสน่ห์ CHIQITA ที่รักของฉัน ฉันหวังว่าเธอจะมีเพลงเดี่ยวในอนาคต พรสวรรค์ของเธอคืออ่า CHIQITA คุณคือความรักในชีวิตของฉัน เสียง CHIQITA บ้าไปแล้ว เสียง CHIQITA และการแสดงออกทางสีหน้าทำให้ฉันร้องไห้ CHIQITA พัฒนาขึ้นมาก ร้องเพลงได้ดีกว่าใน เอ็ม วี เสียงของเธอเป็นผู้ใหญ่และมั่นคงมากขึ้น พระเจ้า ฉันชอบเสียงของ CHIQITA มาก มันไพเราะมาก CHIQITA สวยน่ารัก CHIQITA น่ารักจังเลย CHIQITA พิเศษสุดๆ CHIQITA เสียงของคุณนางฟ้ามาก ไม่รู้ว่าใครคิดยังไง แต่เธอเป็นนักร้องคนโปรดของฉันในเบมอน มาต่อกันที่น้อง RUKA ค่ะ ลักยิ้มของ RUKA น่ารักมาก ภาพลักษณ์และเสียงร้องของ RUKA มีคุณภาพสูงมาก ฉันขอแสดงความยินดีกับเธอ RUKA เสียงที่มีค่า เธอต้องการท่อนเพลงเพิ่มเติมงดงามมีเสน่ห์ ฉันรัก RUKA เธอร้องได้และแรปได้ เสียงนางฟ้าที่เจ๋งสุดๆ RUKA ต้องการท่อนเพลงเพิ่มเติม เธอมีเสียงที่ล้ำค่าเย้ายวนมาก RUKA รักรัก ฉันต้องการ RUKA มากกว่านี้ เสียงของเธอมีค่ามาก มันมีเสน่ห์ล่อลวงคุณให้ต้องการมากขึ้น ฉันรัก RUKA ฉันรัก Babymonster ฉันรัก RUKA แม้จะได้ท่อนร้องน้อย แต่นี่คือเพลงบัลลาดที่มีท่อนแรปเพียงนิดสำหรับเธอ ฉันคิดว่าท่อนของเธอทำให้เพลงมีเสน่ห์น่าสนใจ เธอผสานเสียงร้องต่อด้วยท่อนแรปได้อย่างนุ่มนวลงดงามน่าจดจำ ฉันหวังว่าเธอจะได้แสดงพลังของแรปเปอร์และเฉิดฉายมากขึ้นในเพลงต่อไป รักคุณ RUKA visual ของ Babymonster นั้นน่าทึ่งมาก RUKA ของฉันคือสิ่งที่สวยงามและไพเราะมาก เพลงที่สงบพร้อมกับนางฟ้าที่สวยงาม RUKA มีโทนเสียงที่มีค่าดั่งทอง เสียงของเธอมีเสน่ห์และเย้ายวนใจ เธอสมควรได้รับท่อนร้องที่มากขึ้น มาต่อกันที่น้อง PHARITA แสนสวยของเราค่ะ PHARITA เสียงดีมาก โดยพื้นฐานแล้วดีที่สุด ความมีชีวิตชีวาของ PHARITA คือเสียงนางฟ้า PHARITA เก่งจังเลย น้องแพร PHARITA high note แบบชิวๆสวยๆเลิศๆแท้นอ เก่งมาก PHARITA ในความคิดของฉัน PHARITA ดูเหมือนจะเป็นสมาชิกที่ร้องเพลงสดได้สม่ำเสมอที่สุดใน Special Stage นี้ แต่สมาชิกที่เหลือก็ทำได้ดีไม่แพ้กัน PHARITA high note คือทุกอย่าง เธอสวยมาก PHARITA สวยเสียงดีสมบูรณ์แบบ บ้าจริง ที่ PHARITA ใน high note เปล่งประกายจริงๆ เชียร์ PHARITA เสียงของคุณมีเอกลักษณ์และไพเราะมาก อย่าฟังผู้เกลียดชังข้างนอก คุณน่าทึ่งมาก PHARITA ที่รัก PHARITA เก่งมาก ภูมิใจ รักรัก PHARITA ภูมิใจในตัวคุณมากมากนะ PHARITA my girl เราทุกคนรู้ดีว่าคุณทำสำเร็จ PHARITA สุดยอดมาก PHARITA เสียงร้องยังยอดเยี่ยมเหมือนเดิม พระเจ้า ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าผู้คนจะเกลียดเธอที่ได้ท่อนร้องมากที่สุด เธอเป็นเจ้าของเพลงนี้อย่างแท้จริง PHARITA เสียงร้องของเธอดียังกับไม่ได้ร้องสด เสียงของเธอมั่นคง เสียงนางฟ้า และฉันไม่ได้ยินเสียงลมที่มักจะออกจากปากเวลาร้องเพลงด้วยซ้ำ เธอมีเทคนิคนั้น ก็ได้ฟังความคิดเห็นจากทั่วโลกต่อสาวๆเบมอน ที่ Poompayah T.Kpop นำมาให้รับฟังกันอย่างจุใจ ซึ่งส่วนมากล้วนชื่นชมและชื่นชอบสาวๆเบมอนเป็นอย่างมาก แอดทั้งปลื้มใจและภูมิใจไปกับน้องๆทุกคนมากๆค่ะ ทุกคนฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็ส่งความคิดเห็นเพิ่มเติมเข้ามาได้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อน แอดต้องขอตัวไปสักแป๊บแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ